เรื่องย่อละครเรื่องเงากามเทพ EP ที่ 21 ออกอากาศวันพุธที่ 18 มิถุนายน 2568 เวลา 20:40 น.ทางช่อง 7 HD กด 35 เทียนรับบทโดยกานต์ ณัฐชา หนีไป ใครก็ไม่สามารถหาเจอแม้แต่โรม ซึ่งรับบทโดยมิกค์ ทองระย้า ทางด้านมนทิรารับบทโดยเฟิร์น-ฐิตินันท์ ก็ได้ขอโอกาสกลับมาคบกับโรมอีกครั้ง แต่ก็ถูกโรมปฏิเสธ มนทิรารู้สึกแค้นเป็นอย่างมาก ในขณะเดียวกันโรมก็ก่อเหตุเอาปืนไปขู่กุลชาติ รับบทโดยกัปตันกันนทร ให้บอกที่อยู่ของเทียน กมลทัตรับบทโดยอานัส ฬาพานิช เห็นว่าเป็นโอกาสที่จะล่อให้เทียนออกมา จึงแจ้งความจับโรม เทียนเห็นข่าวว่าโรมถูกจับก็ได้รีบไปหากมลทัตและขอให้กมลทัตถอนแจ้งความ เลิกแล้วต่อกันไม่อาฆาตและจองเวรกับโรมอีก และตนจะยอมกมลทัตทุกอย่าง กมลทัตยั่วโมโหจนโรมทนไม่ไหว มีเรื่องกับกมลทัตบนโรงพัก กมลทัตขอความเห็นใจจากเทียน โรมจึงโกรธจัดจะต่อยกับกมลทัต เทียนเข้ามาขวาง โรมเสียใจที่เทียนปกป้องกมลทัตและถูกจับเข้าห้องขัง โรมอยากประชดชีวิตโดยไม่ยอมให้ใครมาประกันตัว ติดตามชมละครเรื่องเงากามเทพ ผลิตโดยบริษัทกันตนามูฟวี่ทาวน์ 2002 จำกัด ออกอากาศทุกวันพุธและวันพฤหัสบดี เวลา 20:40 น.ทางช่อง 7 HD กด 35 และรับชมย้อนหลังบนแอป True Vision Now